Mindset ที่เกี่ยวกับรายได้ต้องได้มาจากการหาเงินเพิ่มเท่านั้น อยากรวยต้องทำงานเพิ่ม อยากรวยต้องหารายได้เพิ่ม และพอเจอเงินที่ได้มาฟรีๆก็ตกใจทำอะไรไม่ได้ เพราะคุณติดอยู่กับ mindset ที่ว่าเงินได้จากการทำงานหนักเท่านั้น แล้วเดี๋ยวคลิปถัดๆไปนะคะครูตูนอาจจะต้องแชร์รายละเอียดเกี่ยวกับเงินได้จากการทำงานหนักมากเท่านั้น เงินอาจจะได้จากการขายลิขสิทธิ์ อาจจะได้อย่างอื่นที่คุณไม่ต้องทำงานหนักขนาดนี้เลยก็ได้ หรือ mindset ที่เกี่ยวกับการยึดติดความสำเร็จมีผลกระทบอย่างมาก เพราะอะไรรู้ไหมคะ คนที่ยึดติดความสำเร็จจะรู้สึกเสมอว่า ใครที่ไม่ใช่พวกแปลว่าเขาไม่สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ ฉันรักคุณ คุณต้องรักฉัน ติดอยู่กับกรอบความคิด ไม่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน หรืออะไรที่ติดค้างคาคุณอยู่ โดยที่คุณอยากจะแก้ไขหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงมัน อย่าลืมทักมาปรึกษาเราได้ที่เพจเดบแท็ก เพจดีๆที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเงิน